สวัสดีครับผมมีนวัยรุ่นมาลีนะครับวันนี้ก็ ข่าว VNL แล้วกันฮะ VNL ทีมชายระหว่างทีมรอบชิงชนะเลิศนะฮะระหว่าง ทีมชาติ ฝรั่งเศสพบกับสหรัฐอเมริกานะครับส่วนตัวผมชื่นชอบ ความเฟี้ยวฟ้าวของฝรั่งเศสแล้วในการเปิดตัวดูทรงมันแบบมันดีดคือชอบแบบเนี้ยแบบเก่งด้วย มีสไตล์ด้วยเก๋าด้วยดีดด้วยอะไรเงี้ยผมชอบนะฮะ รอบชิงชนะเลิศครับฝรั่งเศสก็จัด เต็มข้อล่อเต็มกราฟด้วยการชนะ ทีมชาติอเมริกาครับ3-2 เซตครับสุดมันนะฮะบอกเลยว่าสูสีดูดีกันมากนะฮะแต่วันนี้สิ่งที่ผมจะพูดถึงก็คือคนที่ได้รับรางวัลต่างๆไม่ว่าจะเป็น Best Scorer นะครับ MVP Best Block นะครับ Best อะไรก็แล้วแต่ครับผมจะพูดถึงครับ ประเทศไหนได้ Best กันบ้างดีกว่าและเขาเป็นใคร
2,000 years later.
คนแรกครับหัวเสายอดเยี่ยมครับเทเวอร์เคฟโนสครับผม สูง199เซนครับผู้เล่นเบอร์17ของทีมชาติฝรั่งเศสครับคนนี้ก็น่าจะโหดสัตว์ตบบ้านช่องพังคนหนึ่งครับคนนี้ครับได้รางวัลหัวเสายอดเยี่ยมครับคนแรก แล้วก็คนที่2เลยครับผู้เล่นทีมชาติฝรั่งเศสครับเออร์วิงเอ็นกาเปตนะฮะ สูง194เซนติเมตรนะฮะ คนนี้ก็ไม่มีใครไม่รู้จักกับผู้เล่นหมายเลข9ครับบอกเลยว่าคนนี้ครับโคตรโหดครับกระโดดเทียบกันเลยทีเดียวเชียวครับเออร์วิงเอ็นกาเปต หัวเสายอดเยี่ยม ต่อไปครับตำแหน่ง MB ครับเหลือ Middle Block นะฮะ คนที่3ได้แก่มาเทอุสเบียนเนียนครับผม เจ้าของส่วนสูง2เมตร8เซนครับ ใส่เบอร์20ครับทีมชาติโปแลนด์ครับกับ middle block สุดโหดบล็อกบ้านช่องพังครับกระหน่ำเลยกันเลยทีเดียวเชียวครับกับรับการบล็อกของเขาสุดยอด ต่อไปครับ คนที่4ครับตำแหน่ง middle block นะฮะ เบอร์20ครับของสหรัฐอเมริกาครับชื่อเดวิดสมิธนะฮะเจ้าของส่วนสูง202เซนติเมตรครับสูงเท่าผมเลยทีเดียวเชียวนะฮะแต่เขาแม่งผอมเพรียวกับผมวะนะฮะ ได้ตำแหน่ง middle block ไปฮะสหรัฐอเมริกาครับเดวิดสมิธนะฮะ ตีโหดครับเหมือนโกดลุงไงไม่รู้ครับ ต่อไปครับ ผู้เล่นคนที่ 5 ครับตำแหน่งตัวรับอิสระยอดเยี่ยมครับ หรือว่าลิเบโรครับ เจเนียมเกเบนิคอฟครับผม สูง 188 เซนติเมตรครับนะใส่เสื้อเบอร์ 2 ครับ ทีมชาติฝรั่งเศสครับ คนนี้รับโหดเหมือนกันครับ โหดครับ เหนียวเยี่ยวกาวตาช้างครับ แขนคนนี้ครับเนี่ยเวลารับบอลเนี่ยสุดยอดจริงๆครับคนที่ 6 ครับ ผู้เล่นครับตัวเซตยอดเยี่ยมครับ ขวัญใจแม่ยกแน่นอนผมเชื่อได้ว่าเขาหล่อเฟี้ยวเยี่ยวแมวเหลือเกินครับ เจ้าของส่วนสูง 189 เซนติเมตรครับ ไมก้าคิดเตนเซนครับ ผู้เล่นหมายเลข 11 เซนเตอร์หน้าหล่อของทีมชาติ USA ครับ กับรางวัล Best Center ผู้เล่นคนที่ 7 ครับ ตำแหน่ง Offensive ครับ OP นั่นเองครับ จอง ปาทีฝรั่งเศสนะครับ ไม่รู้ว่าอ่านคองปาจีฝรั่งเศสหรือจอง หรือเจมปาจีฝรั่งเศสนะครับ เจ้าของส่วนสูงนะฮะ2เมตร7เซนติเมตรนะฮะ OP คนนี้ครับโตดโหดสุดยอดครับ ตบนะฮะถึงยอดมะพร้าวครับกระโดดทีลอย3ชั่วโมงกว่า คนนี้ครับสุดยอดจริงๆครับ เจมปาทีฝรั่งเศสนะครับ
และรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมครับ หรือว่า MVP ครับ ก็คนดีคนเดิมคนเดียวครับ เบอร์ 9 ครับ อีวิงครับ เอ็นกาเปตครับผมนะครับ หัวเสาฝรั่งเศสนั่นเองครับ ได้รางวัล MVP หรือว่าผู้เล่นทรงคุณค่าไปครับ ในแมตช์ VNL ในปีนี้ฮะใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับ ง่ายๆครับ ฝากกดไลค์ฮะใน TikTok ก็กดหัวใจนะครับ ฝากกดแชร์ไปด้วยนะฮะ ก็ฝากติดตามในหลายช่องทางที่ผมได้ทำยังไงก็ฝากติดตามวัยรุ่นมาลีคนหล่อคนเฟี้ยวคนนี้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ Bye see you.